بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติ ความเอ็นดูเมตตาและความจำเริญ จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านผู้ชมที่กำลังติดตาม ดุอามุสตาญาบ และการ กล่าวถึงหรือทบทวน สิ่งที่เราทำได้ทำไม่ได้ขณะที่เรานั้น ถือศีลอด วันนี้ อยากจะให้เราได้ เรียนรู้ เรื่องราวของ ดุอามุสตาญาบที่เกี่ยวกับเรา แล้วก็ลูกหลานของเรา ให้ลูกหลานของเรานั้น ได้ ติดละหมาด ได้ทำการละหมาดนี่คือ เรื่องราวของวันนี้ที่ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ หรือ ลูกหลานของเราที่ยัง ไม่ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด5เวลา ถือโอกาสช่วงเวลาที่สำคัญนี้ ดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นช่วงดุอาของ อัลลอฮฺจะตอบรับดุอามุสตาญาบด้วย ในบรรยากาศที่เรา อยากให้ลูกของเราถือศีลอด ลูกของเราถือศีลอดตลอดทั้งวัน แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดคือการละหมาดไม่ครบ สิ่งที่เราควรทำก็คือการดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อัลลอฮฺนั้นดลบันดาลหรือ ช่วยให้ลูกของเรานั้นได้ละหมาดครบ5เวลา นี่คือยอดปรารถนาของคนเป็นพ่อ และก็คนเป็นแม่นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย ก่อนจะเข้าสู่ดุอามุสตาญาบเนี่ยมาทบทวนกันในส่วนของ สิ่งที่ เราทำได้ และก็ทำไม่ได้ขณะที่เรานั้นถือศีลอดนะครับ นั่นก็คือ การถือศีลอดของเรา เรามีความตั้งใจตลอดทั้งเดือนเลย ลูกหลานของเราก็เหมือนกัน แล้วก็ก่อนนอนในแต่ละคืน พรุ่งนี้จะถือศีลอดก็เนียดตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้ว ปรากฏว่า ไม่ได้ทานอาหารซาฮูรหัวรุ่งไม่ได้ตื่นขึ้นมา หลับหรือด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ตื่นมารู้สึกตัวเขาอาซานแล้ว ตัวเราเองลูกของเราหรือบางครั้งลูกของเราคนเดียวปลุกแล้วไม่ตื่น ไม่ได้รับประทานอาหารซาฮูรแต่ลูกยืนยัน ว่าจะถือศีลอดเนียดแล้วอะไรแล้วตั้งใจแล้วเราเองก็เหมือนกันบางครั้งเนี่ยไม่ได้ทานอาหารซาฮูร การถือศีลอดของเราเนี่ยใช้ได้ไหม คือประเด็นที่เรา อาจจะเกิดขึ้นและก็มีความกังวลว่า ลูกเราไม่ได้รับประทานอาหารซาฮูร จะทำยังไง ถือศีลอดได้ไหม ให้เขาอดทนให้เขาได้พักผ่อนไป ถือศีลอด เขาอดทนได้ แต่ไม่รู้ว่าการถือศีลอดนี้ใช้ได้ไหม วันนี้ ตอบได้เลยนะครับคำถามนี้อย่าได้เป็นกังวลถ้าหากลูกของเราเราเองมีศักยภาพพอที่จะอดทน เพราะว่าช่วงกลางคืนก็กินเต็มที่แล้วก่อนนอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม หรือ 3 ทุ่มหลังตะเราะเวห์อะไรต่างๆเราก็ดื่มน้ำทานข้าวอะไรแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ทานซาฮูร อาหารดึกอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าการถือศีลอดของเราเนี่ยใช้ได้ในวันพรุ่งนี้ในวันรุ่งขึ้นตลอดทั้งวันถ้าเราไม่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้เสียการถือศีลอด เพราะการรับประทานอาหารซาฮูรนั้นไม่ใช่เงื่อนไขที่ทำให้เสียศีลอดหรือการถือศีลอดใช้ไม่ได้ แต่ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในบทหะดีษ พวกท่านทั้งหลายจง รับประทานอาหารซาฮูร เพราะการรับประทานอาหารซาฮูรนั้นเป็นบารอกะห์ เป็นความจำเริญแก่เรา ฉะนั้นเลยเราจะไม่ทานอาหารซาฮูร แต่ ถ้าหากเราลืมหรือเราไม่ได้ทานจริงๆการถือศีลอดของเราเนี่ยใช้ได้ นะครับนี่คือประเด็น ของการถือศีลอดของเรา อย่าลืมนะครับอย่าปล่อยให้ ความตั้งใจหรือบรรยากาศของรอมฎอนนั้น มันได้ หลุดไป มันได้ ละเลยไปโดยที่เปล่าประโยชน์เกิดจากการที่แบบเราไม่ตั้งใจลูกหลานของเราแบบลืมปลุกไม่ตื่น ไม่ได้ทานอาหารซาฮูร ก็ถ้าหากมีความตั้งใจมีความแข็งแรง พอที่จะถือศีลอดได้ปล่อยให้เขาถือศีลอดไปทั้งวันตลอดทั้งวันเลยจนกระทั่งถึง เวลามักริบละศีลอด ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกแล้วก็ย้ำ พยายามใช้วิธีการ นาฬิกาปลุกเอ่ย หรือช่วยกันปลุก เพื่อให้รับประทานอาหารซาฮูร ไม่ว่าจะมากหรือน้อย เราก็ควรจะทานเพราะท่านนบีนั้นส่งเสริม ใช้ให้เรารับประทานอาหารซาฮูร เพราะการรับประทานอาหารซาฮูรนั้นคือความบารอกัตความจำเริญนั่นเอง ฉะนั้นเลยเราที่ไม่เอาความจำเริญ ฉะนั้นเราก็ควรที่เอาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดประเด็นที่เราอาจจะหลงลืมหรือพลาดไปไม่ได้ตื่นขึ้นมาเขาอาซานซุบฮีแล้ว ก็ถือว่าถือศีลอดไปได้เลย จนกระทั่งครบเวลาอาซานมักริบ การถือศีลอดใช้ได้ครับ สำหรับดุอามุสตาญาบวันนี้ นำเสนอดุอาที่เราเป็นกังวล อยากจะให้ตัวเราเอง ลูกหลานของเรา ได้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดครบ5เวลาตลอดทั้งวันทั้งคืนและก็ตลอดชีวิตไปเลย ถือโอกาสรอมฎอนปีนี้ขอดุอาให้กับตัวเราเองและก็ลูกหลานของเราติดละหมาด อย่าให้มีการเผลอรือหรือหลงลืมหรือเจตนาต่างๆ ให้อัลลอฮ์ช่วยดลบันดาลหัวจิตความหนักหัวจิตหัวใจความหนักแน่น ให้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด5เวลา รวมไปถึงละหมาดสุนัตอื่นๆ ให้มีหัวใจรักในการละหมาดให้ครบ5เวลา และก็เสริมด้วยละหมาดสุนัตต่างๆด้วย อินชาอัลลอฮ์ด้วยดุอาบทนี้นะครับ ร็อบบิจอันนี มุกีมัสศอลาห์ วะมินซุรริยะตี ร็อบบะนาวะตะกับบัลดุอา นี่คือครั้งที่หนึ่งนะครับ ว่าพร้อมๆกัน ร็อบบิจอันนี มุกีมัสศอลาห์ วะมินซุรริยะตี ร็อบบะนาวะตะกับบัลดุอา อีกครั้งนะครับ 3 ครั้ง ร็อบบิจอันนี มุกีมัสศอลาห์ วะมินซุรริยะตี ร็อบบะนาวะตะกับบัลดุอา ดุอาบทนี้ใจความก็คือว่า โอ้ผู้เป็นเจ้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดประทานให้กับฉัน ซึ่งการดำรงไว้ซึ่งการละหมาด และโปรดประทานให้กับลูกหลานของฉัน ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด โอ้ผู้อภิบาล ของเราโอ้ผู้เป็นเจ้า ของเรา โปรดรับดุอา ของเราโปรดรับคำวิงวอนของเราด้วยเถิด นี่คือสิ่งที่เราพยายามวอนขอนะครับ หรือถ้าหากเราไม่ได้ภาษาอาหรับยังจำไม่ได้ดุอาบทนี้ไม่คุ้น ท่องจำก็รู้สึกยากแต่ถ้าเราท่องพยายามท่องทีละวรรคทีละวรรคก็สามารถท่องได้แต่ถ้าเรายังท่องไม่ได้ สำหรับวันนี้วอนขอด้วยหัวใจอันแรงกล้า ด้วยสิ่งที่เราอยากให้อัลลอฮ์นั้นทรงตอบรับในเวลาที่ ประเสริฐสุดดีที่สุดช่วงเวลาของดุอานั้นจะถูกตอบรับ นั่นก็คือดุอามุสตาญาบของเรา ด้วยความหมายใจความภาษาไทยก็ได้ โอ้ผู้เป็นเจ้าของฉันโอ้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประทาน โปรดให้ฉัน ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดครบ5เวลาและก็ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดสุนัตต่างๆและก็โปรดประทาน ให้ลูกหลานของฉัน ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด5เวลาและก็ละหมาดสุนัตต่างๆอย่างครบถ้วน โอ้ผู้อภิบาลของฉัน ได้โปรด ทรงรับคำวิงวอนขอของฉัน ด้วยเถิด รับการดุอาของฉันด้วยเถิด อามีนยาร็อบบัลอาลามีน การดุอาแบบนี้ ใจความชัดเจนตามที่เราวอนขอ และก็เน้นย้ำเรื่องของการละหมาด สำหรับตัวเราเอง ลูกหลานของเราให้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดตลอดเดือนรอมฎอนและหลังจากเดือนรอมฎอนตลอดไป จนกระทั่งไม่ทิ้งการละหมาดไปถึง จบชีวิตลง ด้วยการรักษาไว้ซึ่งการละหมาดอย่างจริงจัง ทุกเวลาครบถ้วนพร้อมด้วยละหมาดสุนัตที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ดีที่สุดที่มากที่สุด นี่คือสิ่งที่เรา ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ ขยันขยอขอซ้ำๆในแต่ละวันขอสักเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็ได้ ถ้าหากพี่น้องอยากจะได้เรื่องอื่นพี่น้องก็เสริม เพิ่มเติมไปท้ายดุอาบทนี้ โอ้อัลลอฮ์ โปรดประทาน ความอดทนความสงบสุข ความสุขของหัวใจความนิ่ง ปัจจัยยังชีพ ที่มันเกิดขึ้นอย่างรอบด้าน และสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ตลอดเดือนรอมฎอนให้ได้ถือศีลอด ได้ทำคุณงามความดีในเดือนรอมฎอน ขอให้อัลลอฮ์นั้นทรงโปรดประทาน ให้เราอยู่ในทางที่ถูกต้อง อยู่ในแนวทางที่ดี ประกอบคุณงามความดี ได้รับความดีงามทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และได้รับสวนสวรรค์เป็นการตอบแทนชั้นสูงสุดชั้นฟิรเดาส์ด้วยเถิด อามีนยาร็อบบัลอาลามีน นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ นี่คือ ดุอามุสตาญาบ หลักๆคือดุอาให้กับตัวเราเอง ลูกหลานของเรานั้นได้ ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด สำหรับวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตอฟีก วัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์